สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ร่วมกันศึกษาอนุรักษ์และเก็บสะสมพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของประเทศไทยนะครับ วันนี้ผมเอา พระขุนแผนไม่รู้ว่ามีใครเคย รู้จักบ้างไหมครับ ผมจะให้ดูก่อนนะครับ ช่วงก่อนเนี่ยเป็นพระที่มีมูลค่าสูงมากนะครับแล้วก็ หลังๆก็ ราคาตกลงมานะครับ นี่ หลายท่านเห็นก็จะเริ่มอ๋อกันแล้วนะครับ สำหรับรุ่นนี้ รุ่นนี้คือพระขุนแผน บ่วงสื่อเฮงนะครับรุ่นบ่วงสื่อเฮงของ ขุนพันธ์นะครับ วัดเขาอ้ออีกแล้วครับก็คือไม่ใช่วัดเขาอ้อแล้วเป็นขุนพันธ์สำนักเขาอ้อนะครับ ส่วน พระขุนแผนบ่วงสื่อเฮงเนี่ย ถามว่าทำไมผมถึงนำมาให้เป็นแบบหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับท่านที่ อยากมองหาพระดีพุทธคุณสูงนะครับแต่ว่าราคาไม่แพงนะครับ คือพระขุนแผนบ่วงสื่อเฮงเนี่ยครับสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับคำว่าบ่วงสื่อเฮงเนี่ย มีความหมายเป็นภาษาจีนแต้จิ๋วนะครับมีความหมายว่าเฮงหมื่นครั้ง คือหมายถึงว่าหรือว่าแบบเฮงตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยครับคือ คือแบบร่ำรวยร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ ในการสร้างครั้งนั้นเนี่ยนะครับ มีคุณเล็กสุพรรณนะครับผู้เป็นศิษย์คนสนิทของขุนพันธ์เนี่ยเป็นผู้ดำเนินการสร้างนะครับและได้กราบขออนุญาตขุนพันธ์ให้ทำพิธีเทวาภิเษกนะครับที่บ้านของท่านขุนพันธ์เองพิธีจัดทั้งกลางวันและกลางคืนครบถ้วนตามฤกษ์แห่งสุริยันจันทรานะครับ นอกจากนั้นวัตถุมงคลชุดนี้เนี่ยนะครับยังได้เข้าพิธีอีกครั้งที่ศาลหลักเมือง ประจวบคีรีขันธ์นะครับในปีพุทธศักราชที่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ซึ่ง เมื่อเสร็จสิ้นแล้ววัตถุส่วนวัตถุมงคลส่วนใหญ่เนี่ยจะไป จะอยู่ที่ต่างประเทศเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ที่นับถือเรื่องเฮงเรื่องรวยกันเนี่ยครับยิ่งชื่อรุ่นบ่วงสื่อเฮงเนี่ยครับก็ก็จะเป็น ชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็เก็บรักษาไว้แล้วก็ มีการไป ที่ประเทศมาเลเซียนะครับแจกจ่ายให้ผู้ที่เคารพศรัทธาองค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับแล้วเหลือบางส่วนกลับมาที่ไทยนะครับ ซึ่ง รุ่นวัตถุมงคลรุ่นบ่วงสื่อเฮงเนี่ยนะครับ ขุนพันธ์ท่านได้มอบมวลสารจากการสร้าง พระในรุ่นปี สามสิบ นะครับมาเป็นส่วนผสมด้วยนะครับด้านหลังของ ของพระพิมพ์นี้เนี่ยจะมีตัวอักษรจีนนะครับไม่รู้เห็นไหมนะ ตัวอักษรจีนนี่นี่ผมให้ดูนี่ ชึบเนี่ยครับ เขียนว่าบ่วงสื่อเฮงเนี่ยครับเป็นเหตุผลที่คนจีนชอบพระรุ่นนี้มากนะครับแล้วก็ กอขอเนี่ยก็คือเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรครับ เหมือนเป็น ผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรแต่ว่าเป็นแบบที่เขาเสี่ยงโชคกันนะครับผมใช้คำไม่ถูกเหมือนกันไม่ใช้เสี่ยงโชคใช้อะไรกันเนี่ยครับของ ของคนไทยนะครับ สำหรับองค์ที่นำมาโชว์เนี่ยครับก็เป็น เนื้อก้นครกนะครับ เป็นก้นครกที่สวยนะครับ คือธรรมดาเนื้อก้นครกที่สวยเนี่ยก็คือจะมี อัตราส่วนของสีต่างๆในรุ่นนั้นๆนะครับอย่างรุ่นนี้มีสีดำสี ขาวสีแดงเนี่ยครับก็จะมี องค์ประกอบเนี่ยค่อนข้างครบในหน้าและหลังเนี่ยครับ จะเป็นดำขาวแดงเนี่ยครับแล้วก็แยกโซนชัดเจนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นก้นครกที่ทางวงการ เข้าใจตรงกันว่าคือก้นครกที่สวยแต่ว่า ถ้าใครชอบอะไรมากกว่านี้เช่นแบบว่าต้องเป็นลายเสือต้องเป็นอะไรเนี่ยอันนี้ก็เป็นพิเศษแล้วแต่คนนะครับ สำหรับรุ่นนี้เนี่ยจะ ทุกเนื้อขาวดำแดงนะครับรวมถึงก้นครกเนี่ยก็จะมีการประดับพลอยนะครับ พลอยนี่ก็จะมีแบบบางทีก็เป็นพลอยสีแดงก็มีนะครับพลอยใสก็มีนะครับสีเหลืองก็มีแล้วแต่ องค์แล้วแต่ที่ได้ไปนะครับแล้วก็มีฝังตะกรุดสองข้างเนี่ยครับ ตะกรุดเรามาดูซิว่ามีการจานมือไหมซึ่งผมเคยเห็นว่ามีการจานใช่ไหมครับ ไม่ใช่ตะกรุดแบบเปล่าๆนะ มีการ จานลงอักขระนะครับ แล้วก็ เนื้อหามวลสารก็ เชื่อว่ามีการ ตามประวัตินะครับก็คือมีการผสมพระปี สามสิบ ลงไปด้วย นะครับ นี่ครับฝั่งพลอย องค์นี้พระพักตร์ชัดเจนนะครับ แล้วก็จะมีบางองค์ที่จะเห็นเส้นผมนะครับบางคนว่าเป็นเส้นผมขององค์ขุนพันธ์นะครับ รุ่นบ่วงสื่อเฮงเนี่ยที่ผมนำมาให้ชมกันเนี่ยก็จะ โดดเด่นพุทธคุณทางด้านโชคลาภเสี่ยงโชคนะครับ คอเสี่ยงโชคของไทยนะครับก็คง ต้องมีไว้ติดตัวบ้างนะครับ แล้วก็ แล้วก็ค้าขายนะครับเพราะว่าชื่อก็บอกอยู่แล้วครับบ่วงสื่อเฮงรุ่นนี้เนี่ยปลุกเสกพร้อมกับ เหรียญ และองค์พ่อจตุคามที่เป็นเศียร นะครับรุ่นบ่วงสื่อเฮงนะครับแล้วก็เหรียญ ท่านยี่กอหงนะครับ เป็น คนที่เสี่ยงโชคคนจีนจะรู้จักกันดีนะครับแล้วก็นับถือท่านมากนะครับ ก็ สำหรับองค์นี้ก็ ไทยๆเนาะเราก็พระขุนแผนพระ ที่เป็นรูปทรงรูปลักษณ์ขององค์พระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็ ยังไงเราก็ เอาพระพุทธเป็นหลักนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยแนะนำเป็นพิมพ์นี้นะครับแต่ถ้าใครชอบเป็นพิมพ์อื่นอะไรก็ตามแต่นะครับก็ลองไป ค้นหาไปจับจองได้ครับเพราะราคาก็ยังไม่ได้แพงมากนะครับ หลักถ้าขุนแผนเนื้อผงอย่างเงี้ยก็เป็นหลักร้อยถ้าเป็น เศียรองค์พ่อจตุคามก็อาจจะหลักพันกว่าแล้วก็ถ้าเป็น เหรียญยี่กอฮงก็จะแล้วแต่เนื้อเลยครับถ้าเป็นเนื้อ เนื้อล่างๆเนื้อทองเหลืองทองแดงอย่างนี้ก็ก็ไม่ได้แพงมากแล้วก็ หลักร้อยอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นเนื้อเงินก็อาจจะแถวๆหลักพันนะครับ ก็ลองดูกันนะครับของปลอมมีหมด ทุกรูปแบบนะครับไม่ต้องกังวลนะครับมีจริงๆ <laughs> ไม่ต้องกังวลคือให้กังวลนะครับว่ามีแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ย การเช่าหาก็อยากให้เน้นดูความเก่าแล้วก็ ความคมชัดของพิมพ์เป็นหลักนะครับ สำหรับเหรียญก็จะมีการต่อโค้ดนะก็ลองดูครับโค้ดรู้สึกโค้ดจะเป็นโค้ดราหูนะครับ ก็ลองชมกันได้ครับ สำหรับวันนี้ผมศาลาพระเครื่องก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับหากท่านใดชอบใจก็รบกวนกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ